สำหรับการออกแบบรับส่งคลื่นไมโครเวฟเบื้องต้นของสายอากาศท่อนำคลื่นทรงกระบอก ออกแบบด้วยการคำนวณดังนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องการรับส่งคลื่นไมโครเวฟเบื้องต้นของสายอากาศท่อนำคลื่นทรงกระบอกนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. สายอากาศท่อนำคลื่นทรงกระบอก 2 ต้น 2. เครื่องวิเคราะห์เครือข่าย 1 เครื่อง 3. สายนำสัญญาณ RG416 พร้อมหัว SMA 2 เส้นค่ะ 4. ไม้บรรทัดสำหรับการวัดค่าระยะของสัญญาณค่ะ 5. ฐานส่งรับส่งสัญญาณค่ะ
ตอนแรกนะคะ เราจะเปิดแอปมาค่ะ แล้วเราก็จะต่อเครื่องนะคะ เข้ากับคอมค่ะ พอเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะคะ เราก็ตั้งค่าค่ะ ไปเข้าไปที่ device ค่ะ แล้วเราก็เลือกที่คอม5นะคะ พอกดคอม5เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราเข้าไปที่ device เหมือนเดิมค่ะ แล้วกดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาตั้งค่าค่ะ ช่องแรกนะคะ เราจะใส่เป็น 100 ค่ะ ช่องที่2นะคะ เราจะใส่เป็น 4,100 ค่ะ แล้วช่องที่3นะคะ เราจะใส่เป็น 100 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะเลื่อนไปที่0ค่ะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ แล้วเราจะมาทำการช็อตหัวนะคะ เราจะเลือกเป็นหัวช็อตก่อนค่ะ แล้วเราก็กดไปที่ช็อตนะคะ ถ้ามันได้แล้วนะคะ มันจะขึ้นสีฟ้าค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เปลี่ยนหัวค่ะ เป็นหัว Open ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Open ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนหัวค่ะ เป็นหัวโหลด แล้วเราก็มาทำแบบเดิมเลยค่ะ กดที่โหลด ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดที่ Apply ค่ะ ถ้ามันขึ้นเส้นตรงแบบนี้นะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ
หลังจากที่เรา calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการทดลองการรับส่งคลื่นสัญญาณไมโครเวฟ เราจะขยายไปที่0ถึง50เซนติเมตรค่ะ
5 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่12ลบ12.2 ค่ะ
10 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ 17.2 ค่ะ
15 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ลบ22.4 ค่ะ
20 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ลบ24.9 ค่ะ
25 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ลบ27.8 ค่ะ
30 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ลบ29.1ค่ะ
35 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ลบ31.9ค่ะ
40 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ลบ37.9ค่ะ
45 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ลบ43.9ค่ะ
50 เซนติเมตรค่ะ
จะอยู่ที่ลบ40.8ค่ะ